มาใส่บาตรข้าวเหนียวพี่น้อง
ร่วมบริจาคเงิน 60 บาท100 บาท
อันนี้ยายจี
จ่อยพลังงานไฟฟ้าโพธิ์ทองนะครับลูกหลานนะครับนายออกนางตาลนะครับ100
สลัดฟันปลา แต่ปานนั้นก็สิเหียอยู่เด้ สิได้เห็นทุกคน
นี่ล่ะบุญอันนี้ล่ะแท้ๆบุญเขากี้นี่ล่ะแท้ๆนี่ล่ะแต่ละคนแสดงจริยาอารมณ์ขึ้นมาจากเขากี้นี่ล่ะ
บุญข้าวจี่ อารมณ์ใด
ผู้ใดใจดีผู้ใดใจบ่งามใจบ่ดีนี่กี้เขาสิได้งามบ่งาม
ขึ้นอยู่กับจิตใจของคน
ครับผู้คนเฝ้าก็ใหม่ดำ
แบบนี้เนาะ
ครับ
ผู้นี้คือสิใจห่อนเนาะ
ดำคนเฝ้า
ไปแจกเนาะ
ไปแจกพี่น้องคือข้าวกี
กินให้เป็น
กินให้เป็นสิริมงคล
สิริมงคลพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นบุญเนาะ
แมนบุญแมนประเภทเป็นบุญเป็นศีล
บาดนี้เฮาก็สิไปแจกทุกคนเนาะยายลีมานั่งพี่จ้า
นี่ ไปแจกทุกคนเด้อไปแจกทุกคนมาเอาเด้อครับมาเอาเด้อนี่
โอ้ยเอาเลือกเลย
อันนี้ FC พ่วงบ่นี่
ให้ได้กินนั่นทั่วถึงกัน
ให้ได้กินทุกคนกินทั่วถึง
จ้า
มึงเนี่ยแหละครับเดี๋ยว
ครับการมีโอกาสนะครับการสวัสดีอีกเทื่อนึงนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ใจดีทั้งหลาย
มื้อนี้เป็นมื้อ
นะครับที่มาร่วมนะครับทำบุญตักบาตรนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญตักบาตรหยาดน้ำนะครับบุญเขาที่ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านนางงามหมู่8นะครับ
บุญข้าวจี่เด้อพี่น้อง
ครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องที่มาเพิ่มเติม
โอ้ดอกไม้คืองามแท้ยาย
นะครับในการร่วมบริจาคร่วมทำบุญนะครับบุญเดือนสาม ครับก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณนะครับนายออกนะครับนางตามนะครับลูกหลานพญานาคนะครับตลอดทั้งครอบครัวลูกหลาน
มาฮอดมาถึงแล้วก็มาใส่บาตรข้าวเหนียวพี่น้อง
ร่วมบริจาคเงิน 60 บาท100 บาท
อันนี้ยายจี
จ่อยพลังงานไฟฟ้าโพธิ์ทองนะครับลูกหลานนะครับนายออก
<laughs> แม่น กับข้าวเฮาพี่น้อง
ครับถือว่าเป็นบ้านเดียวกันนะครับเพียงแค่แยกการปกครองซื่อๆนะครับกับหมู่เฮาสายเลือดนะครับสายเลือดของหมู่เฮาทีมงานบ้านนาแพงนำกันเบิดนะครับในสามหมู่บ้านของหมู่เฮานะครับในบ่ว่าจะเป็นอยู่เทิงดินนะครับบ่ว่าจะไปทำกิจกรรมต่างๆนะครับสามหมู่บ้านของหมู่เฮานะครับได้ร่วมใจกันเป็นหนึ่งแล้ว
บุญข้าวจี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งข้าวจี่พี่น้อง
นะครับในแยกกันทำบุญบ้านไผบ้านมันนะครับก็มาตุ่มมาโฮมกัน เก่านะครับพี่น้องบ้านนาแพงของเฮานะครับทั้งสามหมู่บ้านนะครับบ้านนาแพงของเฮานะครับขอ
ไปกัน โอเค ดีค่ะ
บ่ได้ ปานะครับเปลี่ยนแปลงประเพณี
จ้ะ บุญเขาจีก็เอาเขาจีใส่
วัฒนธรรมนะครับบุญ
บาตรเนาะ
ว่าจะเป็นบุญต่างๆนะครับ
เอาใส่ให้ครบจำนวนพระพี่น้องเมื่อนี้มีพระ
บุญที่เป็นมงคลประเวศนะครับจะได้
11รูป
ไปมาหาสู่กันคือเก่านะครับตามหมู่บ้านของเฮาทุกที่นะครับขอเป็นจากต้นเงินนะครับเฮ็ดเป็นต้นเงินนะครับไปสอดสวรรค์นำกันนะครับ
11จ้ะ นับตามจำนวนบาทเพิ่นไหมจ้ะ
ว่า
แดดซองจังหน่อยพี่น้อง
มีละ นะครับมีแต่ความสุขความเจริญเด้อ มีหายเจ็บหายไข้นะครับ
โอ้
ทุกคนที่พร้อมนะครับเนาะ พร้อมแล้วก็ประกาศก่อนครับ
ค่ะ ค่ะด้วยค่ะเด้อ
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สกาเลนะ ตังสังฆังอภิปูชยา มา
มาห้องนี่แหละไปเจ้าหนูบ่ต้องคุณก็บ่เอง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
สาธุ
สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัส มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาเริ่มจากพี่ดอกเว้ย เอาเริ่มจากต้นพี่ดอกไปเนาะ มาจากนี้
จ้ะ อาหารเยอะแยะเลยนะคะ
จ้ะเอาเริ่มจากต้นไปสิค่อยๆทยอยไปทั้งคุณ
อันใดก็ได้ แม่น อันนี้ของที่ไหน
สิเดินทางไปทางคุณพี่น้อง ส่งต่อไปเรื่อยๆ ส่งต่อผ่านสาวสวยมาก
ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ อะไรอ่ะ
มาตามอัน สิเอิ้นว่าหยังฮะ สลัดฟันปลา แต่ปานนั้นก็สิเหี่ยอยู่เด้ สิได้เห็นทุกคน
อาหารเสริม
อาหารเสริมเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ซุปหน่อไม้ส้ม อันนี้แกงหน่อไม้ส้ม
สุดท้ายก็สิลงมาพี
แลกกัน ไปเลย ไปไทยแล้ว
ข้าวจี ข้าวจีจ้ะ ข้าวจีจ้ะ
ข้าวจี่ละตัวสำคัญ
เออข้าวจีใส่
ถ้าว่าถวายข้าวจี่ได้สิบ่ว่าถวายพระเขาได้
มีทุกผ้าด้วยกันข้าวจี
กระตายใจยังหามา
กระตายใหญ่ก็ยกมา
ยกมาเบิดเลย
อันนี้เพิ่นแบ่งใส่อันนี้มาสัก
จีกำนัน
ยกข้าวจีมาสั่นข้าวจีกระตายใหญ่
เดี๋ยวไว้พุ่นเขากินบ่ได้เด้บ่ทันถวายพระ ถวายมันลงไปคือกันนี่ เอาซ่องถวายเลยซ่อง ถวายรถไฟถวายก็ถวาย ใส่พระเขาก็ได้ใส่บาตรก็ได้
ใส่ฝาบาตร
ก็ได้ ข้างฝาบาตรก็ได้ มันสิใส่พระเขาแต่ละผ้าละผ้าก็ได้
ใส่ฝาบาตรก็ได้กัน
อยู่นี่มันมีสองผ้า
ใส่ฝาจ้ะ
ทางเลยเด้อ
คือรับงานหนักแต่บัด
กีมาแล้ว
อันนี้บุญ
เดือดครับ
เมื่อกี้ยังผ้านึง
ยังเหลือเอาจานมาใส่ได้หรอ
มันมี นี่เบิ่งมีไหม เพราะว่ามันเศษที่นี่สองผ้าไหม
อืม
มีแล้วจานเป็นจานเป็นจานมีแล้ว
นี่แหละแต่ว่าเพิ่นวันบ่พอ
มีลูกป้าแล้ว
เขาเจ้าแสดงว่าเจ้าใส่ซ้อนกันเพราะว่าเขาเจ้าเฮ็ดไว้ครบแล้วนะ
ใส่ซ้อนนะ
นี่ละบุญอันนี้ละแท้ๆบุญเขากี้นี่ละแท้ๆนี่ละแต่ละคนแสดงจริยาอารมณ์ขึ้นมาจากเขากี้นี่แหละ
เขาจี้ อารมณ์ใด
ใจดีผู้ใดใจบ่งามใจบ่ดีกี้เขาสิได้งามบ่งาม
ขึ้นอยู่กับจิตใจของคน
ครับผู้คนเฝ้าใหม่ดำ
แบบนี้เนาะ
ครับ
ผู้นี้คือจิตใจฮ้อนเนาะ
ผู้คนใจดีใจงามก็แต่งได้ดีเลยนะ
นี่สิฟ้าวแหละเนาะฟ้าวนำบุญ แต่ว่าอันนี้งามพี่น้อง
ตั้งใจนี่
งามเนาะ
ผู้ใจดีใจงามที่ บานในรสชาติดีที่บ้าน รสชาติผู้ใดสิเข้มข้นผู้ใดสิอ่อนแอ
มือบุญนี่แหละสมจังเป็นบุญพญายสุวรรณ
ดูสมบูรณ์ดีทันที ก็ทุกปีเราได้บุญ
ใส่เวลาจัดผ้าขาวอยู่เป็น30 นาที
ไป
ยังอยู่จ้ะยังหลายๆอยู่ ยังทยอยมาเรื่อยๆอยู่ เอามาอีกแล้ว นอกจากสิมีข้าวจี่แล้วก็มีข้าวต้มอีกเนาะ
เออ ตั้งเข้าไปดีแล้วเด้อ
เพราะว่าขอเที่ยวมาท่ามาเป็นเที่ยวมาเป็นตอน
เอา
พวกผู้ชาย
พี่มาอีกเหรอ
ที่ก็เป็นที่ยาก
เนาะลง
ถวายทานก่อน ตอนนั้นเรา อิมัง อิมัง ทุปาพยัญชนะสัมปันนัง
ทุปาพยัญชนะสัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โอทนัง
โอทนัง
อุทกังวรัง
อุทกังวรัง
พุทธัสสะปูเชมา
พุทธัสสะปูเชมา
ข้าขอบูชาพระคุณ
ข้าพระคุณ
ด้วยข้าวสู
ด้วยข้าวสู
แห่งข้าวสาลี
แห่งข้าวสาลี
พร้อมด้วยกับและน้ำ
ด้วยกับและน้ำ
แด่พระพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ
สาธุ
สุทินัง
สุทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
อะสัมมโนโห
อะสัมมโนโห
สีลาทานัง
สีลาทานัง
นิพพานังปรมังสุขัง
นิพพานังปรมังสุขัง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ยินดีในทาน
ยินดีในทาน
การให้ของ
การให้ของ
ขอให้สิ้นไป
ขอให้สิ้นไป
ซึ่งอาสวะกิเลส
ซึ่งอาสวะกิเลส
ให้เป็นเครื่องดองสันดาน
ให้เป็นเครื่องดองสันดาน
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ขอให้ถึงพระนิพพาน
ในอนาคตกาล
ในอนาคตกาล
เบื้องหน้าโน้นเทอญ
เบื้องหน้าโน้นเทอญ
สาธุ
สาธุ
สาธุ อิมานิ มะยัง ภันเต
อิมานิ มะยัง ภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สุขีอันทัง
สุขีอันทัง
ภัญญามิ
ภัญญามิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สุขีอันทานิ ภัญญานิ
ภัญญานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ
แด่ท่านผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ข้าวจี่
ข้าวจี่
และข้าวเปียก
และข้าวเปียก
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
บริวารทั้งหลายเหล่านี้
ขอถวายแก่พระสงฆ์
ขอถวายแก่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ข้าวจี่
ข้าวจี่
และข้าวเปียก
และข้าวเปียก
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ท่านรับแล้ว
ท่านรับแล้ว
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดาเป็นต้น
มีบิดามารดาเป็นต้น
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญ
สาธุ สาธุ
วิชโย โหตุ ชยสโส ชยมังคะเล อปราชิตปปัลลังเก สีเส วะทาวิโภคะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง ตัวปะโมทาเก สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุขะมุหุตโต จะ สุยิฏฐัง พรัหมะจาริสุ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธีเต ปะทักขิณา ปะทักขิณานิ กัตตวานะ ละภันตะเถ ปะทักขิเณ เอาแต่มดคือหนาวเถอะล่ะ
สอทอคือบ่ยก สอทอ ยกไปแจกเขาเจ้านะ ยกไป
เอาละบ่ยาย
สิเอ็ดก็ไม่หยังดอกสิน้ำทายสิน้ำทาย จ้ะ เอาละบ่ยายเอาละไป มา บาดนี้หลังจากเฮาถวายพระแล้วเฮาก็สิเอาไปแจกเนาะ
ไปแจกพี่น้องคือข้าวกี
กินให้เป็น
กินให้เป็นสิริมงคล
กินให้เป็นสิริมงคลพี่น้องเพราะว่าเฮาเป็นบุญเนาะ
แมนบุญแมนประเภทเป็นบุญเป็นศีล
บาดนี้เฮาก็สิไปแจกทุกคนเนาะ
นี่ ไปแจกทุกคนเด้อไปแจกทุกคนมาเอาเด้อครับมาเอาเด้อนี่
จ้า
โอ้ยอย่าได้
อันนี้
เอาเลือกเลย
ว่างลง
ให้ได้
FC พ่วงบ่นี่
ให้ได้กิน
ให้ได้กินทุกคนกินทั่วถึง
ทั่วถึงกัน จ้า
มึงเนี่ยแหละครับเดี๋ยว
งามคักเนาะ
งามครับเดี๋ยว
หาอันนิ่มๆเด้อ
กีเนี่ยงามคัก
มึงเนี่ย
จ้าคันซั่น
เอามาจองซะอันนี้
เอาแม่จองอันนี้นี่ก็งามเดี๋ยว
คันซั่นแห้งสิบ่ถึงเด้
แมน
ท่านบ่เอาอัน
เอาแม่
ไปยกไปอีกเฮายกไปแจก
ยกไปอีกแล้วเนี่ยคนน่ะ
หาอันนิ่ม
โอ้ยกินเด้อกินก่อนเด้อ
งามเนาะ งามคักพี่น้อง
ๆโอ้บ่ไหว
ตอนเธอเขาสิยกไปไว้หันซะก่อนบ่
เอา กีกันเลย เอากีก็น่ะ
มาเอาเขากีเด้อ
จังได๋จังสิฮู้ว่าบ่หวานเหลือง
มาเอาเขากี มาแม่จับบ่โลดบ่เลือกดอก
น้องแม่
เอาปั้นน้อย ยกไปไว้กลางก็ได้เขาเจ้าสิมาหยิบเอาดอกจ้า
ครับยกไปกลาง ไป มาเด้อครับขอกีมาแล้วครับขอกีเด้อ
เอิ้น
พี่น้องบ้านเฮาขอกีขอกีครับเอา
เอาเอิ้นเขาเจ้าบัน
พี่น้องมาขอกีเด้อ
มาเอาเขาจี
มาขอกีบ่ได้บ่ได้ครับขอกีบ่ฮอดบ้านนะครับเด้อเด้อ บ่แม่นมาเอาบุญเด้อมาเอากี
ไปให้ลูกหลานกัน ว่าแล้วก็ ไปให้ลูกหลานกัน
หาปั้นเหลือง มันแคบโพดเนาะนาเจียวไว้ซื้อพุ่นเนาะแม่น
ไป